สวัสดีท่านผู้รวยทุกท่านพบกับผมในช่อง zystem นะครับนายพลแห่งสหรัฐอเมริกาหรือว่าพลเอกมิลลี่ท่านนี้เขาเป็นประธานเสนาธิการร่วมซึ่งก็คือคนที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องของสงครามเรื่องของการทหารให้กับรัฐบาลอเมริกาหรือว่าให้กับประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกานั่นเองซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็เพิ่งออกมาประกาศผ่านเวทีการประชุมเขาพูดกลางเวทีเลยเขาบอกว่าตอนนี้คือรัสเซียพ่ายแพ้แล้วและพ่ายแพ้ทุกทางฮะทางแรกก็คือทางกลยุทธ์รัสเซียก็พ่ายแพ้วางแผนมาพลาดทางที่2ก็คือทางปฏิบัติรัสเซียก็พ่ายแพ้สู้สงครามนี้ก็พ่ายแพ้ทางที่3ก็คือเรื่องของจุดประสงค์เรื่องของเป้าหมายเนี่ยก็ไม่ได้เห็นไหมเป้าหมายชัดเจนเห็นได้ชัดว่าไม่สำเร็จ ถ้าเราย้อนไปก่อนหน้านี้รัสเซียเคยพูดเองรัสเซียเคยพูดมาแล้วนะบอกว่าเนี่ยจะยึดยูเครนได้ภายใน2อาทิตย์เคยขู่ยุโรปนะว่าสามารถยึดยูเครนยึดเคียฟด้วยไม่ใช่ยูเครนอย่างเดียวยึดเคียฟเมืองหลวงเลย2อาทิตย์ ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีสายจีนคอยแย้งเวลามีคนพิมพ์บอกว่าเนี่ยรัสเซียเคยพูดปูตินเคยพูดจะยึดใน2อาทิตย์สายจีนก็เลยบอกว่าไหนข้อมูลรัสเซียเคยพูดที่ไหนล่ะทุกวันนี้ยึดไปเป็นปีเขาก็เลยพยายามจะหักแล้วว่ารัสเซียไม่เคยพูดปูตินไม่เคยพูดนี่ฮะนี่คือหลักฐานฮะเป็นเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้นะอิงคำพูดของปูตินยังไม่พอฮะช่วงที่สงครามเนี่ยเริ่มใหม่ๆตอนนั้นคาดว่าภายในข้างในเนี่ยปูตินน่าจะกดดันทหารให้พวกนายพลระดับสูงเนี่ยกดดันทหารให้ ยึดยูเครนได้ภายในไม่กี่วัน หนักกว่า2อาทิตย์นะอันนี้คือไม่กี่วันเหตุผลที่เราเห็นได้ชัดก็คือการล้อมยูเครนนั่นเองเห็นไหมฮะเขาส่งทหารแบบล้อมแบบไม่สนเลยจุดไหนได้คือล้อมหมด มาจากทางเบลารุสมาจากทางรัสเซียรัสเซียก็คือเกือบครึ่งของยูเครนแล้วล้อมมาหมดแล้วก็ขึ้นมาจากไครเมียเห็นไหมคือถ้ารัสเซียมันมาจากโปแลนด์ได้มันมาแล้วแต่มันไปส่งทหารเข้าโปแลนด์ไม่ได้มันยังคงล้อมแบบล้อมทั้งประเทศยูเครนอ่ะ ซึ่งวิธีนี้การกระทำแบบนี้อย่างที่เคยเล่าไปว่ามันคือการกระทำที่มั่นหน้ามากมั่นใจว่าตัวเองเก่งหรือไม่ก็คือดูถูกคู่ต่อสู้มากอ่ะคิดว่ายูเครนอ่อนมากก็เลยล้อมแบบนั้นซึ่งการล้อมแบบนั้นข้อเสียก็คือว่าแต่ละจุดมันจะเบาบางลง ยกตัวอย่างง่ายๆก็เหมือนสมมุติ1ตารางกิโลเมตรปกติถ้าเอาให้แบบแข็งแรงหน่อยควรจะมีทหารประมาณ100นายแต่พอรัสเซียมันมากระจายแบบนี้เนี่ย1ตารางกิโลเมตรอาจจะเหลือแค่10นายซึ่งมันก็จะเบาบางมากทำให้โดนตีได้ง่ายมากแล้วก็กระจายกันมั่วอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นสุดท้ายจะเห็นได้ชัดว่าทำไมรัสเซียถึงอ้างเฟส2เพราะว่าเฟสแรกมันไม่ได้ผลมันล้อมแบบนี้ ไม่ได้ผลเพราะมันเบาบางมากก็เลยต้องไปรวมกระจุกที่ก้อนเดียวนะรัสเซียก็เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อล้อมยูเครนไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้นยูเครนก็ไม่ได้อ่อนขนาดนั้นก็เลยไปเอาทางขวาแทนเห็นไหมเขาก็เริ่มจากดอนบาสแทนที่เริ่มแรกก็คือล้อมอะไรแบบนั้น ก็เห็นได้ชัดว่าปูตินต้องการยึดยูเครนภายในไม่กี่วันต้องการยึดไปถึงเคียฟด้วยซ้ำไปสุดท้ายก็ไม่สำเร็จปูตินก็เคยพูดเองเพราะฉะนั้นการบุกแบบนี้ของรัสเซียน่าจะเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้นำของปูตินแต่ไม่ได้เน้นคุณภาพเน้นแต่ความเร็วความเร็วก็คือปูตินต้องการความเร็วนี้ไง ทั้งหมดนี้เห็นได้ชัดว่าคือรัสเซียพ่ายแพ้จริงๆอย่างที่เขาเล่ามาทั้งกลยุทธ์ทั้งวิธีการทั้งเป้าหมายเนี่ยพ่ายแพ้ทุกประตูยังไม่พอนะความน่าอายของรัสเซียก็คือว่าพอสู้ไปสู้มาเนี่ยอาวุธไม่พอสู้ไม่ได้สุดท้ายก็เลยต้องไปขออาวุธจากอิหร่านไปขออาวุธจากเกาหลีเหนือคือจะเรียกว่าขอไม่ได้เขาซื้อต้องไปจ่ายตังค์ซื้อโดรนจากอิหร่านแล้วก็ซื้อพวกกระสุนปืนใหญ่จากเกาหลีเหนือเพราะกระสุนปืนใหญ่เขาใช้เยอะมาก ขีปนาวุธก็หายไปเยอะมากลดไปเยอะมากคลังเนี่ยลดไปเยอะมากคือถ้ารัสเซียแน่จริงหรือรัสเซียเก่งจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปขอซื้ออาวุธจากใครเลยอาวุธเขามีเยอะนี่สายจีนก็ชอบบอกว่ารัสเซียนี่คือแบบแหล่งโรงงานอาวุธอะไรก็ตามโรงงานอาวุธทำไมต้องไปใช้โดรนอิหร่านล่ะไอ้โดรนมันผลิตง่ายคุณยังผลิตเครื่องบินรบได้ทำไมคุณผลิตโดรนเองไม่ได้เหตุผลเพราะอาวุธมันไม่เพียงพอไงฮะเพราะเล่นหนักเกินไปกลยุทธ์วางมาไม่ดีผิดพลาดนั่นแหละยังไม่พอฮะมีอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของ การยึดยูเครนพื้นที่ที่ยึดได้ สงครามตั้งแต่เริ่มรอบนี้มาจนถึงล่าสุดนี้เนี่ยมันก็เกือบปีนะอีกไม่กี่วันไม่ถึงอาทิตย์เนี่ยมันจะครบปีแล้ว เกือบปีแล้วรัสเซียยังยึดยูเครนได้แค่ไม่ถึง 20% นิดเดียวเองน้อยมากทั้งที่รัสเซียคือประเทศที่ใหญ่อันดับ2ของโลกเรื่องของการทหารความมั่นคงอันดับ2ของโลกยูเครนอันดับ22ของโลก ไปไปมา2สู้กับ22ไม่ได้นะสู้แทบตายล้อมแทบตายโหดมากแถมเอาคนอื่นมาเกี่ยวเอาเบลารุสเอาอิหร่านมาเกี่ยวสุดท้ายก็ยังเอาไม่อยู่อยู่ดียึดได้เพียงแค่ไม่ถึง 25% กับเวลาเป็นปีนะซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้เนี่ยแหละฮะหลายอย่างตรงนี้มันบ่งชี้ว่ารัสเซียพ่ายแพ้แล้วที่เจ็บกว่าของรัสเซียเนี่ยก็คือความขัดแย้งภายใน รัสเซียยึดประเทศเล็กกว่าตัวเองมากแต่ยังต้องมาทะเลาะกันเองขัดแย้งกันเองซะงั้นเมื่อเดือนที่แล้วจำได้ไหมฮะที่อยู่ๆก็ปลดนายพลเซอร์เกย์ซูโรวีคินนายพลที่หัวโล้นๆอ่ะคนนี้ที่ตอนแรกโอ้โหสายจีนหลายคนเนี่ยโม้นักโม้หนาอันนี้คือนายพลวันสิ้นโลกพอมาเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยโดนปลดไปแล้วหลังประจำการได้เพียง3เดือนมาบัญชาการได้3เดือนปลดแล้วก็เปลี่ยนคนมาใหม่ คงต้องเปลี่ยนชื่อแล้วจากนายพลวันสิ้นโลกกลายเป็นนายพลวันสิ้นคิดอะไรแบบนั้นขัดแย้งกับนายพลไม่พอยังมีขัดแย้งกับทหารที่เป็นระดับล่างอย่างทหารที่ไม่ยอมเข้าไปสู้รบไม่ยอมเข้าไปร่วมรบเนี่ยสุดท้ายก็โดนตัดสินจำคุกไป5ปีอย่างน้อยโหดมากยังไม่พอยังมีขัดแย้งกับประชาชนอีกที่ไปบังคับประชาชนไปเกณฑ์ทหารประชาชนประท้วงไม่พอใจ แล้วก็ทำให้ประชาชนภายในประเทศเครียดมากถึงขั้นต้องกินยาต้านซึมเศร้าเห็นไหมภายในรัสเซียมันเจ็บปวดมากกับไอ้แค่สงครามที่ปูตินก่อคนเดียวแต่ทุกคนต้องเจ็บปวดแล้วก็ยึดมาปีนึงก็ยังยึดไม่ได้เห็นไหมหลายอย่างนี้ทำให้ทำไมถึงนายพลสหรัฐท่านนี้เขาถึงบอกว่ารัสเซียเนี่ยแพ้ทุกประตูเลย แล้วก็ยังมีงบประมาณกลาโหมงบประมาณเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเสียไปเยอะมากทั้งที่ตอนนี้คือเศรษฐกิจแย่มาก ประชาชนก็แห่หนีเศรษฐีก็ถอยห่างเจ็บปวดอยู่แล้วก็ยังไปเอาเงินตรงนี้ไปทุ่มกับกลาโหมนั่นแปลว่าพอตอนนี้คือรัสเซียรายได้น้อยลงอยู่แล้วเพราะว่าโดนแบนจากทั่วโลกเยอะมากแบนใหญ่ๆคือไม่ร่วมกับรัสเซียการขุดเจาะน้ำมันหรือแม้แต่แบนบริการอินเทอร์เน็ตมากมายนี่ไม่เอาแล้วเพราะฉะนั้นรายได้รัสเซียจากตรงนี้หายไปเยอะมากการเงินก็ไม่สามารถโอนข้ามประเทศได้การเดินทางก็ไม่สามารถเดินได้ทุกอย่างเจ็บปวดไม่พอพอเจอปัญหาแบบนี้เสร็จก็ยิ่งทำให้เงินเหลือน้อยน้อยเสร็จต้องมาจ่ายกลาโหมเยอะนั่นแปลว่ารัสเซียต้องไปเฉือนงบประมาณจากที่อื่นนะหางบประมาณเรื่องของสุขภาพเรื่องของการศึกษาอะไรก็ตามพวกนี้เนี่ยต้องเฉือนมาใส่ตรงนี้ผลกระทบก็คือมันกระทบกับประชาชนโดยตรงแน่ๆมันถึงได้ทำให้ประชาชนเครียดไงเพราะไม่รู้อนาคตตัวเองจะแน่นอนยังไงหลายคนถึงได้หนีไปต่างประเทศแล้วคือเดิมทียูเครนเนี่ยก็เสียเปรียบรัสเซียอยู่แล้วตั้งแต่แรกนี่ก็เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมรัสเซียถึงมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามากก็นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งเพราะยูเครนเนี่ยคือเสียเปรียบทั้งเรื่องของประชากรเรื่องของทหารจำนวนทหาร ทั้งเรื่องของกำลังอาวุธ แล้วก็เรื่องของทรัพยากรธรรมชาติเรื่องของข้อต่อรองการต่อรองเนี่ยยูเครนไม่ได้มีสิทธิ์มากเท่ารัสเซียรัสเซียคือถือเรียกว่าถือชัยเหนือกว่า แล้วก็อันดับ 2 ของโลกเห็นไหมยูเครนอันดับ 22 22 ก็ไม่ได้แย่นะแต่เพียงแต่เทียบกับรัสเซียแล้วคืออ่อนมาก อย่างถ้าเรามาเริ่มที่ประชากรยูเครนเนี่ยประชากรน้อยกว่ารัสเซีย 3 เท่ากว่านะนั่นแปลว่าประชากรรัสเซียเนี่ยต้องเอามาหาร 3 เอามาหาร 3.3 ด้วย ถึงจะเท่ากับประชากรยูเครนน้อยแบบนั้น หรือถ้ากำลังทหารยูเครนมีกำลังที่น้อยกว่ารัสเซีย 4 เท่า ต้องเอาทหารรัสเซียไปหาร 4 ถึงจะเทียบเท่ากับทหารยูเครนใช่ไหมหรือถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายก็คือว่ายูเครน 1 คน ทหารยูเครน 1 นายต้องสู้กับทหารรัสเซีย 4 นายให้ได้ ให้ได้นะ ไม่ใช่ว่ามีข้อผ่อนปลนอะไรไม่มียกเว้น ต้องทำให้ได้ เพราะคุณมีทหารแค่นี้ ที่เหลือคุณต้องเกณฑ์เพิ่ม ถามว่าเกณฑ์เพิ่มมันก็ใช่อาจจะลดได้ แต่คือสุดท้ายรัสเซียก็เกณฑ์เพิ่ม มันก็เพิ่มกลับมาเท่าเดิมก็ได้ แล้วประชากรรัสเซียเยอะกว่า มันเกณฑ์ได้มากกว่า ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็คือผลงานของยูเครนเอง แล้วก็ผลงานของตะวันตก ช่วงแรกเนี่ยต้องย้ำเลยว่าช่วงแรกคือเป็นของยูเครนนะ ยูเครนเขาสู้เอง ไม่ได้มีอาวุธอะไรตะวันตกมาสนับสนุนนะ ตะวันตกแนะนำให้หนีด้วยซ้ำให้ยอมแพ้เพราะคิดว่าสู้ไม่ได้แน่ๆ สุดท้ายยูเครนก็เอาอยู่เห็นไหมผลงานยูเครนแต่แรก สุดท้ายตะวันตกถึงได้สนับสนุนนะ แต่ถ้าตะวันตกไม่สนับสนุนระยะยาวไม่แน่ ป่านนี้ยูเครนอาจจะแบบโดนยึดไป 50%ก็ได้ แล้วก็ยังมีความช่วยเหลือเรื่องของอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม เพราะว่าเสาอากาศเสาสัญญาณอะไรมากมายเนี่ยโดนรัสเซียพังทำลายไปเยอะมาก เสาไฟฟ้าทำให้อินเทอร์เน็ตเนี่ยขาดกันเยอะมาก ขาดการติดต่อ เนี่ยแหละฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่เติมเต็มความสำคัญเพราะว่ามันผ่านดาวเทียมไงฮะ พังสายก็ไม่มีค่า เพราะว่ามันมีจานรับกับจานดาวเทียมข้างนอกที่คอยรับส่งให้ สามารถสื่อสารกันง่ายทำให้ทหารยูเครนก็ครองความได้เปรียบเรื่องนี้อีก การสื่อสารเนี่ยครบครันมากสื่อสารได้อย่างรวดเร็วแนวหน้าสื่อสารถึงแนวหลังบอกแนวหลังว่ามีอะไรบ้าง แนวหลังส่งอาวุธมาได้รู้ว่าต้องส่งอะไรเราแนวหลังคือมีข่าวกรองอะไรก็มาส่งให้แนวหน้าอะไรเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นการสื่อสารก็สำคัญมากอีลอน มัสก์ก็ช่วยได้เยอะ แต่ประเด็นก็คือว่าล่าสุดนี้เนี่ยมีประกาศจากอีลอน มัสก์เองบอกว่าเนี่ย อาจจะลดสเปค เพราะว่าเหมือนว่ายูเครนเนี่ยใช้โดรน มาควบคุมผ่านพวกดาวเทียมอินเทอร์เน็ตดาวเทียมเพื่อมาใช้โดรน เพราะฉะนั้นอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสบายใจก็ออกมาประกาศบอกว่าเนี่ย จริงๆเนี่ยเดิมทีเราจะบริจาคให้ยูเครนคือ เราจะให้เพื่อช่วยเรื่องของมนุษยธรรมเพราะว่าเห็นว่าโดนทำลายอินเทอร์เน็ตเยอะมากการสื่อสารไม่ได้ก็เลยจะช่วยเรื่องการสื่อสารเฉยๆแต่พอเห็นยูเครนนำมาใช้เรื่องของใช้โดรนมาพ่วงกับอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมเนี่ยอาจจะไม่สบายใจอะไรแบบนั้น ที่สำคัญคือเขาย้ำว่าเขากลัวสงครามโลกครั้งที่ 3 นั่นแหละ หรือถึงขั้นใช้นิวเคลียร์แล้วสู้กันหนักอะไรแบบนั้นนี่คือสิ่งที่อีลอน มัสก์เขาย้ำไว้นะคือไอ้คำนี้ของอีลอน มัสก์เรื่องของกลัวสงครามโลกมันก็แปลกๆนะตรงที่ว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงกับไอ้แค่อินเทอร์เน็ตแค่นี้มันจะทำให้เกิดสงครามโลกอะที่ยูเครนใช้โดรนแค่นี้เหรอ มันไม่น่าใช่เพราะว่าแค่ดาวเทียมอีลอน มัสก์มันไม่ได้ทำให้ถึงขั้นรัสเซียจะใช้กำลังหนักจะใช้นิวเคลียร์หรือเป็นตัวตัดสินว่าจะไม่ใช้ ไม่ให้อินเทอร์เน็ตรัสเซียก็จะไม่ใช้นิวเคลียร์แต่ถ้าให้ก็จะใช้อะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะว่าเอาจริงๆอาวุธหนักๆมันมาจากรัฐบาลสหรัฐมาจากรัฐบาลยุโรปทั้งนั้น อาวุธพวกนั้นแหละที่จะอ้างว่ามีผลก็ได้แต่ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าถ้าสงครามมันจะเกิดมันก็เกิดมันไม่ได้เกี่ยวกับใครจะเริ่มทำอะไรแต่คือมันเกิดจากรัสเซียเริ่มก่อน คือถ้าใครเริ่มนั่นก็อีกเรื่องแต่ประเด็นว่าคนอื่นก็คือไม่ได้เริ่มแต่ประเด็นก็คือว่าไม่มีประเทศไหนเริ่มนอกจากรัสเซียรัสเซียไปเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นยูเครนตอนนี้จะมีแค่2ทางเลือกทางเลือกแรกก็คือว่าสู้ให้เต็มที่ซึ่งอาจจะแพ้หรืออาจจะชนะทางที่2ก็คือยูเครนไม่สู้ก็คือแพ้แน่ๆ คุณมีโอกาสแพ้แน่ๆกับคุณอาจจะมีโอกาสแพ้หรืออาจจะชนะคุณจะเลือกอะไรดีล่ะคุณต้องเลือกอาจจะสู้ดิแทนที่คุณจะไม่สู้ก็คือคุณพ่ายแพ้แน่ๆจะยอมแพ้เหรอฮะ แล้วก็โดนยึดประเทศไปแล้วสุดท้ายประชากรต้องอยู่ภายใต้รัสเซียโอเคบางคนอาจจะบอกว่าอ๋ออยู่ภายใต้รัสเซียแล้วไงล่ะสุดท้ายคุณก็ไม่ต้องสู้กันไหมล่ะอะไรแบบนั้นใช่แต่คุณก็ไม่รู้ว่ามันจะไปเปิดศึกกับใครอีกถ้ายูเครนเป็นของรัสเซียแล้วรัสเซียอนาคตเปิดศึกกับคนอื่น มันจะเกณฑ์คนในยูเครนนี่แหละไปเป็นทหารแล้วถามว่าคนยูเครนเอาไหมล่ะ คุณจะสู้เพื่อประเทศชาติแล้วอนาคตคุณอยู่สงบไปร่วมกับยุโรปก็คุณเจริญหรือว่าคุณจะแบบตกเป็นของรัสเซียตอนนี้ยังไม่ต้องสู้แต่อนาคตคุณต้องสู้เราไม่รู้ว่ารัสเซียจะไปเปิดศึกกับใครอีกเห็นไหมฮะมันมีเหตุผลมากมายเหมือนกันเหมือนกับที่จีนกับไต้หวันแล้วทำไมไม่รวมกับจีนโดยดีล่ะก็นี่ไงถ้าจีนมันบ้าอำนาจไปยึดคนอื่นอีกล่ะแล้วอนาคตมันเป็นสงครามขึ้นมามันก็จะเอาคนไต้หวันไปเกณฑ์ทหารหรืออะไรก็ตามคนไต้หวันเอาไหมล่ะ หรือคุณจะทำเพื่อชาติหรือจะทำเพื่อคอมมิวนิสต์ อันไหนมันภูมิใจมากกว่ากันเพราะสุดท้ายคุณก็ต้องเป็นทหารอยู่ดีเห็นไหมคนไต้หวันหลายคน ต้องสู้กับจีนต้องเป็นทหารใช่ถึงเวลาคุณรวมกับจีนแล้วอนาคตคุณก็ต้องเป็นทหารอยู่ดี ถ้ามันเกิดสงครามอะไรแบบนั้นมีค่าเท่ากันอยู่ที่ว่าคุณมองว่าอันไหนดีควรจะช่วยใครดีแล้วถ้าจะมาอ้างว่ากลัวสงครามโลกผมว่าอนาคตจบแน่ฮะเพราะมันจะมีไอ้พวกนี้แบบนี้แหละมาผุดเกิดขึ้นอีกเยอะมากเพราะไอ้พวกนี้มันรู้ไงว่าฉันไปบุกใครก็ได้บุกเสร็จจะไม่มีใครกล้าช่วยมันเพราะมันกลัวสงครามโลกไงไอ้คนที่ช่วยก็กลัวสงครามโลกก็แปลว่าฉันทำอะไรกับใครก็ได้เพราะคนอื่นกลัวฉันอะกลัวฉันระเบิดเห็นไหมนี่มันก็ทำให้สร้างไอ้พวกนี้ขึ้นมาเยอะสร้างปีศาจอะเขาเรียกเป็นการสร้างปีศาจขึ้นมาอีกเยอะอีกหลายตัวหรือคุณจะสู้ล่ะอะไรแบบนั้นไม่งั้นอนาคตถ้าทั้งโลกเป็นของมันล่ะเอามันจะใช้อะไรกับคุณก็ได้จะทำอะไรก็ได้ไม่งั้นหรือว่าพูดง่ายๆเลยไม่งั้นทั่วโลกทำไมไม่เป็นรวมเป็นประเทศเดียวล่ะทั่วโลกไปเป็นของรัสเซียดิทั่วโลกไปเป็นของจีนสิถามว่าใครจะเอาไหมมีคนจะเอาไหมล่ะแต่ก็เข้าใจว่าวิธีคิดแบบนี้มันเป็นวิธีคิดแบบตะวันตกก็คือคิดเรื่องของสิทธิมนุษยชนอะไรก็ตามแล้วก็รัฐบาลเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาควบคุมอีลอนมัสก์ไม่ได้นะไม่ได้มีสิทธิ์ไปชี้นำนู่นนี่นั่นไม่เหมือนแบบจีนจีนชี้นำได้จีนควบคุมเอกชนแล้วก็แฝงตัวก็คือบังหน้าเอาเอกชนมาบังหน้าจริงๆรัฐบาลอยู่เบื้องหลังแล้วก็ทำตามทุกอย่างสื่อในจีนต้องทำตามจีนทุกอย่างวิจารณ์จีนไม่ได้แล้วก็อันนี้ต่างเห็นไหมบริษัทของอเมริกาที่อันดับใหญ่อันดับต้นๆไม่จำเป็นต้องฟังรัฐบาลสหรัฐไม่จำเป็นต้องตามอะไรแบบนั้นเรื่องของสิทธิมนุษยชนของเขาก็มองว่าสำคัญตรงนี้ก็ย้อนไปอีกว่าที่พวกสายจีนเนี่ยชอบใส่ร้ายว่าอเมริกาเนี่ยชอบใช้พวกสิทธิมนุษยชนเพื่อไปแทรกแซงคนอื่นเอาแบบใช้ปากพูดอะเรื่องของสิทธิมนุษยชนเพื่อไปยึดประเทศนู้นประเทศนี้ ไปกล่าวอ้างแล้วก็มีพวก NGO นู่นนี่อะไรก็ตามนี่ฮะขนาดสงครามรัสเซียยูเครนที่อเมริกาไม่เห็นด้วยกับรัสเซียนะส่งอาวุธไปให้รัสเซียแต่อีลอนมัสก์ ยังเห็นด้วยเรื่องของสิทธิมนุษยชนแล้วก็ยังกลัวเรื่องของสงครามโลกอะไรก็ตามนี่คือขัดแย้งกับคำกล่าวอ้างของสายจีนมากแต่คือที่อีลอนมัสก์พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะยึดดาวเทียมไม่ให้ใช้เลยไม่ใช่เขาคาดว่าน่าจะเป็นการลดสเปคอะไรบางอย่างไม่ให้เชื่อมกับอุปกรณ์บางชนิดได้อะไรก็ตามหรือไม่แน่อันนี้อาจจะเป็นวิธีการเล่นการเมือง วิธีการเล่นปูตินของอีลอน มัสก์หรือเปล่าของสหรัฐหรือเปล่าเหมือนก่อนหน้านี้เห็นไหมสหรัฐบอกว่าจะไม่ส่งจรวดทางไกลอาจจะส่งแค่แบบพวกป้องกันอะเน้นป้องกันให้ยูเครนไปไปมาๆก็ส่งไฮมาให้ยูเครนที่มันยิงได้แบบไกลกว่าปืนใหญ่ ไปไปมาๆล่าสุด ประกาศส่งรถถังเห็นไหมมันหนักขึ้นเรื่อยๆอนาคตช่วงแรกตอนนี้คือบอกว่ายังไม่ส่งเครื่องบินรบไม่แน่อนาคตอาจจะส่งเครื่องบินรบ F-16 มีโอกาสมากที่สุดเครื่องบินลำอื่นอาจจะไม่มีโอกาสแล้วยูเครนก็ต้องการแค่ F-16 นั่นแหละคันเล็กๆขับง่ายวิ่งง่ายอะไรแบบนั้นแล้วก็เรียนรู้ได้ไม่ยากมากนัก แล้วก็ยังมีอีกเรื่องฮะเรื่องของการระดมทัพเรื่องของการบังคับเกณฑ์ทหารเนี่ยมันจะสร้างบาดแผลระยะยาวให้กับรัสเซียนะโดยเฉพาะเมื่อสงครามจบแล้วเนี่ยภาพมันจะชัดมากมันจะเจ็บปวดมากเพราะมันไปบังคับเกณฑ์พวกชายหนุ่มออกไปรบชายหนุ่มที่เป็นวัยแรงงานอ่ะแล้วเป็นวัยที่กำลังจะมีลูกหรืออาจจะไม่มีลูกแล้วคิดจะมีหรือมีลูกไปแล้วปัญหาที่จะเกิดก็คือว่าแม่ม่ายจะเต็มประเทศแต่ชายหนุ่มจะหายไปเยอะเดี๋ยวจะพาไปดูพีระมิดประชากรตรงนั้นจะเห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มหายไปเยอะจริงๆในอดีตนะและปัจจุบันมาเจอปัญหาแบบนี้อีกแม่ม่ายอีกเยอะ ซึ่งชายหนุ่มจำนวนมากเป็นวัยแรงงานวัยที่มีกำลังในการทำงานบางคนอาจจะมีมันสมองที่ฉลาดอนาคตจะพัฒนาประเทศ ก็ส่งไปแบบเนี้ยเสียชีวิตฟรีๆตายฟรีๆง่ายๆซึ่งหลังจากจบสงครามแล้วเนี่ยรัสเซียต้องเผชิญความทรมานทางด้านเศรษฐกิจอย่างแน่นอนอันนี้ผมฟันธงเลย จริงๆแล้วเนี่ยยุคนี้หลายประเทศมากทั่วโลกเนี่ยห่วงการเกิดของประชากรห่วงการตายของประชากรมากโดยเฉพาะเด็กเกิดใหม่เนี่ยเขาห่วงมาก ยิ่งเฉพาะหลายประเทศทั่วโลกที่มันเจริญแล้วประเทศที่เจริญแล้วส่วนใหญ่ก็คืออัตราการเกิดจะน้อยลงมาก เพราะคนมีความคิดเจริญอาจจะไม่ค่อยอยากมีลูกมาก ถึงช่วงแบบเจริญแล้วอะเน้นพัฒนาเน้นทำงานจนหลายประเทศอาจจะเข้าสู่สูงวัยอะไรแบบนั้นรัสเซียอนาคตก็จะเสี่ยงเป็นแบบนั้นเหมือนกันหลายประเทศเป็นแต่คือรัสเซียยังดีกว่ายูเครนแล้วถ้าไปดูจำนวนประชากรรัสเซียจะเห็นว่ากราฟมันจะเริ่มร่วงฮะร่วงลงไปเรื่อยๆประชากรรัสเซียคือมันลดลงเรื่อยๆทุกๆปีนะเช่นเดียวกับยูเครนยูเครนก็ประชากรลดลงเรื่อยๆทุกๆปีเขาเรียกว่าอัตราการตายเนี่ยมากกว่าอัตราการเกิดเกิดมีแต่คือตายเยอะกว่าเพราะฉะนั้นแทนที่รัสเซียหรือปูตินจะมาห่วงอัตราการเกิดการตายเนี่ยกลายเป็นว่าไปห่วงผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้ครอบครองหรือเปล่าก็ยังไม่รู้แล้วยิ่งเจอสหรัฐเข้ามาเกี่ยวด้วยสหรัฐเข้ามาช่วยคือหมดหวังอะรัสเซียหมดหวังที่จะชนะหมดหวังที่จะครอบครองยูเครนที่จะฝันระยะยาวตอนนี้อาจจะเศรษฐกิจภายในรัสเซียไม่ค่อยดีทรัพยากรธรรมชาติอาจจะกินระยะยาวไม่ได้หรือเปล่าก็เลยหวังผลจากยูเครน ยูเครนช่วยให้ได้เยอะอะไรแบบนั้นเพราะอดีตโซเวียตมันเจริญมากแล้วถ้าเราไปดูกราฟการขุดเจาะพลังงานเนี่ยก่อนที่จะแตกเป็นหลายๆประเทศโซเวียตแต่ก่อนขุดเจาะได้เยอะมาก น่าจะแซงสหรัฐไปเยอะด้วยแต่พอหลังจากแตกไปหลายๆประเทศคือมันร่วงนะพอมาดูเป็นรัสเซียประเทศเดียวมันร่วงไปเยอะมากหลายอย่างการเงินก็หายไปเยอะเงินที่จะเก็บได้ก็หายไปเยอะภาษีก็มันกระจายไปทั่วแทนที่ภาษีทุกคนจะต้องจ่ายให้กับโซเวียตอะไรประมาณนั้นรัสเซียก็น่าจะหวังแบบนั้นหรือเปล่าแล้วเรายังไม่ได้นับรวมคนที่หนีไปอยู่ต่างประเทศชายหนุ่มรัสเซียเลยเพราะที่ต้องหนีเพราะโดนบังคับเกณฑ์ทหารแล้วเขาไม่อยากไปเป็นอ่ะเพราะเป็นแล้วต้องตายอ่ะแล้วตอนนี้กลับก็ไม่ได้กลับไปมันก็จะดำเนินคดีแล้วจะกลับยังไงอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยก็หนีไปต่างประเทศเยอะมากหลายคนหอบเงินหนีซึ่งหลายคนก็เป็นคนมีตังค์นั่งเครื่องบินก่อนหน้านี้เคยให้ดูแล้วใช่ไหมฮะที่แบบเครื่องบินออกจากรัสเซียเยอะมากหนีไปแบบหลายประเทศมาก ยกเว้นยุโรปนะยุโรปก็จะมีแค่ฟินแลนด์ที่นั่งรถไปได้ หลังจากนั้นฟินแลนด์ก็ปิดแล้ว ซึ่งยุโรปก็ปิดน่านฟ้าไม่ให้รัสเซียเข้าทำให้รัสเซียโอ้โหหนีไปประเทศรอบข้างเยอะมาก เพราะเป็นวีซ่าที่เข้าง่ายกว่าอะไรแบบนั้น ซึ่งคนที่หนีไปพวกนี้เนี่ยเขาก็มีทางเลือก หลังจบสงครามเขามี 3 ทางเลือกหลักๆ ทางเลือกแรกก็คือว่าเขาอยู่ตัวแล้วอะเขาไปอยู่มาเป็นปีแล้วอะตั้งแต่รัสเซียสู้จนจบอาจจะปี 2 ปี เขาอยู่ตัวเขามีตังค์เขามีเศรษฐกิจมีธุรกิจตัวเองที่นั่น อยู่ตัวก็ไม่อยากกลับแล้วหรือทางเลือกที่ 2 ก็คือว่าจริงๆอยากกลับนั่นแหละ แต่กลัวว่ากลับไปแล้วโดนลงโทษโดนกฎหมายรัสเซียเล่นย้อนหลังแน่ หรือแบบที่ 3 ก็คือว่าอยากกลับมากอะแล้วก็ช่างมันกลับไปก็ไปโดนลงโทษเอาเถอะอะไรแบบนั้น ซึ่งแบบที่ 3 ก็น่าจะมีแต่คือมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นแบบที่ 3 เสมอไป มันต้องไปดูที่ปลายทางณตอนนั้นอีกที แต่มันก็จะดีขึ้นก็ต่อเมื่อแบบยกโทษ เอากฎหมายตัวนี้ออกเนรโทษอะไรก็ตามเนี่ยให้คนที่ไม่เคยไปเป็นทหารที่หนีเนี่ยไม่โดนลงโทษพวกนี้ก็อาจจะกลับมาก็ได้อีก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนเพราะว่าเอาจริงๆ อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะคิดว่าเนี่ยรัสเซียในเมื่อรัสเซียมันไม่มั่นคงอ่ะฉันจะกลับไปทำไม เดี๋ยวก็จะเกิดสงครามฉันต้องหนีอีกเหรอในเมื่อฉันเริ่มหางานที่นี่ได้ฉันเริ่มอยู่ตัวแล้วบางคนมีเศรษฐกิจมีธุรกิจแล้วก็ไม่อยากกลับแล้ว แล้วค่อยไปขายคนรัสเซียที่รัสเซียแต่คือทำงานที่นี่แต่หากินกับรัสเซียหรืออะไรก็ตามมันก็มีหลายวิธีมาก นอกเสียจากว่ารัสเซียจะชนะสงครามครั้งนี้โอเคคนอาจจะมองมันก็ได้ผลประโยชน์เพิ่มเติมแต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนเพราะไม่รู้ว่าหลังจากยึดยูเครนได้จะไปยึดใครอีกแล้วเป็นสงครามครั้งใหญ่ไหมก็ยังคงน่ากลัวอยู่ดีแต่คือ มันลิบหลี่อ่ะมันลิบหลี่มากการที่รัสเซียจะชนะมันลิบหลี่มากเพราะว่าสหรัฐเข้ามาเกี่ยวยุโรปเข้ามาเกี่ยวเห็นไหมฮะรัสเซียยึดมาเป็นปียึดได้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเห็นไหมฮะนี่คือความลำบากรัสเซียในอนาคตระยะยาวมากทีนี้เรามาดูที่พีระมิดประชากรมาเริ่มจากของรัสเซียก่อนรัสเซียก็คือเมื่อกี้ให้ดูเส้นนั้นก็คือเป็นเส้นที่แบบประชากรลดลงเรื่อยๆแต่ถ้าดูจากพีระมิดก็ไม่ได้แย่มากขนาดนั้นเพียงแต่พีระมิดของรัสเซียจะแปลกๆนิดนึงตรงที่มันจะมีช่วงแหว่งๆโดยเฉพาะฝั่งผู้ชายน่ะจะเป็นช่วงแหว่ง ซึ่งช่วงแหว่งก็นั่นแหละมันก็มาจากผลกระทบสงครามแต่ก่อนจะมีช่วงสงครามโลกอะไรแบบนั้นรัสเซียตายไปเยอะมากเสียไปเยอะทำให้คนวัยหนุ่มช่วงนั้นเนี่ยไม่ได้มาสานต่อวัยแก่ในช่วงนี้ทำให้มันหายไปเยอะส่วนอัตราการเกิดรัสเซียก็ไม่ได้แย่มากไม่ได้ถือว่าน้อยจนแบบน่ากลัวเลยขนาดนั้นถือว่ากลางค่อนไปทางน้อยส่วนถ้ามาดูพีระมิดของยูเครนจะเห็นว่ายูเครนถือว่าเจ็บปวดถือว่าลำบากมากนะอัตราการเกิดก็น้อยมากประชากรที่ก็จะลดลงเรื่อยๆอยู่แล้วประชากรเดิมทีก็น้อยกว่ารัสเซียอยู่แล้วนะน้อยกว่า3เท่ากว่า น้อยกว่าแถมยังลดลงเรื่อยๆแถมอัตราการเกิดก็ไม่ได้ดีแถมตอนนี้เจอสงครามอีกยูเครนคือน่าสงสารมากแหละ แต่ประชากรเดิมทีก็ไม่ได้น้อยมากแค่มันน้อยกว่ารัสเซียเยอะเฉยๆ40ล้านคนก็ไม่ได้แย่มากนะแต่ถ้าเรามาเทียบกับประเทศไทยพีระมิดประชากรไทยถือว่าดีกว่าทั้งรัสเซียทั้งยูเครนนะดีกว่ามากแต่เพียงแต่ว่าอนาคตใช่อนาคตจะเข้าสู่สูงวัยในอีกไม่นานของไทยถือว่ากลางๆไม่ได้ถือว่าแย่หรือถือว่าดีถือว่ากลางๆอัตราการเกิดก็ยังโอเคประชากรยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าอัตราการเกิดมากกว่าอัตราการตายต่างกับรัสเซียกับยูเครนที่ตายมากกว่าเกิดทำให้ประชากรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ของไทยน่าจะราวๆ70ล้านคนโดยประมาณส่วนถ้าไปเทียบกับสหรัฐอีกที่เป็นภาพที่เห็นได้ชัดอีกของสหรัฐอันนี้ดีกว่าไทยสหรัฐถือว่าดีมากนะจะเห็นว่าอัตราการเกิดคือมันเรียงแบบสวยงามมากเรียงแบบนี้ก็คือว่ามันจะไปได้เรื่อยๆ อนาคตจะอยู่ได้นานกว่าจะอยู่ได้ดีกว่าแบบนั้นเพราะว่า ก็อาจจะอยากมีลูกหรือเปล่าเพราะประชากรสหรัฐน่าจะมีลูกกันดีมีลูกกันเยอะ อัตราการเกิดของสหรัฐก็ถือว่ามาก ส่วนถ้าใครสนใจเรื่องของพีระมิดประชากรลองไปดูช่องเทสเอ็ดไทยได้ฮะ search คำว่าพีระมิดประชากร แล้วจะมีช่องเทสเอ็ดไทย ช่อง YouTube อะ ลองกดเข้าไปดูอันนั้นคืออธิบายละเอียดมากดีมากกราฟิกสวยงาม